ค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ อ่า ปั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่สีสันค่ะ สองแก้วกับ หมอสวงเลยค่ะ ถ้าเราอ่าจะงดอาหารเย็น นี่เลยค่ะ อิ่มท้องพอดีเลยค่ะ มาค่ะ นี่เห็นไหมคะ สีสันค่ะ นะคะ ได้ไม่มีน้ำตาลนะคะ เราจะเอาความหวานจากผลไม้ก็คือจากสับปะรดแล้วก็กล้วย โดยเฉพาะกล้วยเนี่ยนะคะ จะมีความ หวานนะคะ ไม่ต้องไปใส่น้ำตาล ไม่ต้องไปใส่น้ำผึ้งอะไรทั้งสิ้นนะคะ ชิมนะคะ อ๋อ สดชื่น เฟรชขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มันจะมีความเปรี้ยวของ ออกเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็หอม โดยเฉพาะหอมอ่า โหระพานิดๆ อร่อยกลมกล่อมมากนะคะ ไม่หวานนะคะ นิดๆ หวานนิดๆนะคะ ออกจะออกเปรี้ยวเพราะครูทัตจะใส่มะนาวไปลูกสองลูก นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีอยู่ในบ้าน หิวอะไรผลไม้ไม่จำเป็นจะต้องเป็น อ่าที่ครูทัตเอามาให้ดูนะคะ มีอะไรที่บ้านใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ จะทำให้เราได้สุขภาพที่ดี แล้วก็ผักต้องปลอดสาร ด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเราเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย